ถามถึงซีรีส์ออนมาตอนหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างคะกระแส
ครับ ครับ ครับก็กระแสดีมากๆครับเพราะว่าตั้งแต่เปิด EP แรกไปก็ค่อนข้างแบบว่าตูมตามค่อนข้างแรงเลยอะไรเงี้ยก็หลายๆคนก็ค่อนข้างตกใจที่แบบว่าเห็นเราใน character ที่มันค่อนข้างแบบ โตขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นการมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการทุบกำแพงการแสดงของผมว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบผมจูบผู้ชายแบบว่าจริงจังขนาดนี้อะไรเงี้ย
จูบจริงกระแสค่อนข้างแรงเลย
ครับก็
<chuckles>
ถือว่ามันก็เป็นการที่แบบเราทำเต็มที่ในหน้าที่เราได้รับอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็จะไปแบบคัดค้านไม่ได้ว่าอันไหนที่เราชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยคือเราได้รับหน้าที่อะไรมาเราก็ทำเต็มที่เท่าที่แบบเราจะทำได้แล้วผลตอบรับมันก็ดีอะครับ
อืม อันนี้หลาย take ไหม
ประมาณ4 take ครับครับ
<chuckles>
อาจจะออกคำๆนิดนึงครับครับผมครับ ครับ
เออเป็นไงบ้างที่แบบว่าพอฉากแรกมาก็แบบมันหวือหวามาก
ครับ ก็ อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินใน EP แรกเพราะว่า EP แรกเนี่ยเห็นว่ามันแรงแล้วหลายคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ย EP ต่อไปมันจะแบบ drop หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรับรองได้เลยว่าจากที่ผมอ่านบทมาเนี่ยคือมันค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยรับรองว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่มากกว่าซีซั่นแรกแน่นอนครับ
อย่างบทนี้ครั้งแรกมันกดดันไหมครับที่จะต้องเล่นแบบขนาดนี้
ก็กดดันไหมก็กดดันครับเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องการแบบว่าคือมันเป็นครั้งแรกที่เราจูบผู้ชายอะไรเงี้ยเราไม่รู้ feeling ที่มันแบบเวลาจูบมันจะเหมือนจูบผู้หญิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราโชคดีที่แบบว่าเรามีพี่เติ้ลที่เป็นผู้กำกับที่แบบมีภาพค่อนข้างชัดเจนทีมงานแบบเก่งแล้วก็ได้เล่นกับพี่เพชรเลยครับซึ่งเราก็รู้จักพี่เพชรอยู่แล้วก็ไม่ยากมากที่จะเล่นหรอกครับ
อันนี้มีใครแบบ
ไม่กลัวครับครับ
อันนี้มีใคร
อย่างต้าเหนิงเขาดูฉากนี้แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาไม่ได้ดูครับแต่ว่าคือผมก็เล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็เป็นแนวแบบว่าอีอะไรอย่างเงี้ย ครับ
จะมีแรงกว่านี้ไหมครับ
หมายถึงว่าในซีรีส์หรือว่า
ต่อไปเออหลังจากนี้อะไรเงี้ย
ก็ อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับว่าแล้วแต่ผู้ใหญ่ที่จะแบบหยิบยื่นโอกาสมาให้เราแต่ว่าคือถ้าบทไหนมันเข้ามาแล้วเราคิดว่าเราสามารถทำมันได้ดีเราก็รับอยู่แล้วครับครับ
อืม